เนี่ย สองคนบริจางผมมันเจอถาด ไปห้างแล้วครับผมไปครับ
ไปห้าง
ครับจะย้ายพุทธคำมา พูดไปเอาไหนครับผม
อันนี้ ผลใคร
ครับผมครับ
ผลที่บัตรประจำตัวมีไหม
ผมมีครับอะไรครับ
มาคนราษฎรที่ไหน
ครับหลังรถผ่าแมวครับ เนี่ยเรื่องของสามแปลงเนาะ
แล้วเมียไป
ฮะเมียก็ไหนเมียเป็นว่าเขาออกไปเป็นหลวงครับผมรับรอง ฮะ ว่าช่องไรบันทึกครับประมาณไรป่า
ไร่ปลาย
ครับ
เป็นที่นา
ครับผม
แล้ว
เดินตามร้อยฟอนอมผมจะไปรับจ้างอะไรอย่างเข้าแก่หลายๆเลยเนี่ยผม
นะ
ได้ ขอครับผมก็ เอาแปลงหอไปห้างมาอยู่นกครับ มันโกนเหรอครับนี่ก็โกนผมไปทับผมมา
คนตรงไหน
แล้ว
นี่ ต้นนี่ ขอไปได้แล้วลุงฮะ
นักล่ำไปว่ากัน
ไปแล้วผมขอนี่
ไป ดูที่บ้าน ช่วยถ่ายรูป
มา
ไปดูไปค้นดูบ้าน
ขอครับพี่ขอ
แล้วไปบ้านดูก่อนไปบ้านดูก่อนครับ
ได้ ขอครับผมก็ เอาแปลงหอไปห้างมา
ไงวะ
มา
หนักนอกกลาง
พี่ก็ยกขึ้นพี่ยกมาขึ้นวะ
ไม่เป็นโรคกล้วย
ไม่เน่า
ไม่คิดว่าเบาเหรอ
แอวลั่นเลยล่ะนี่ เดี๋ยวมือน่ะ
สามคนครับ
มันยาว
นวดเต่าอันนี้
เยอะเกินแล้วคือจะเอาอีก
แล้วผมเจอครับผมขอด้วยครับนี่ครับ
ครับ
แล้วจะตัดอ่ะ
ต้นเงา
ถ่ายช่วยถ่ายเห็น ให้เห็นเขาด้วย
เดี๋ยวนะ
โอ้ยัง
เลย
โอเค
เอาเก้า
เอาเก้าเข้าหนานบิดทางนี้บิดทางนี้เลยหนานเอาหัวเข้า
วางตัวได้
ยองเลยพี่
โอเคเยี่ยม
ด้านหลัง
โอ้โหแม่งสร้างอย่างนี้ได้ไงวะเนี่ย รถมีรถไถนี่อย่างเงี้ย
แฟนคดีช่วย
โอ้ยมีหลังคาด้วย แล้วมันออกขวาตรงนี้ได้นี่ ท่าน แท่นเลื่อย แท่นเลื่อยอ่ะ หายไปแล้วนี่
เอาไปขาย
ไอ้นั่นนั่งอยู่รถ
แล้วใจ
พอน้องลงมาเดี๋ยวมันหูมันใหญ่นี่นั่งในรถ เออนั่งบนรถนั้น เดี๋ยวลงบนหน่อยเดี๋ยว
เรื่องตัวที่เจอ
มองมอง
เอาลูกเล็กช่วยส่งให้
พี่ซื้อมาแถม
ถ่ายได้ยิงขว้างเลยครับ
อ๋อรถกันหรอ รถมันได้มากันเดียว
ไม่ประมาณกี่ท่อนเนี่ย
1 2 3
กองนี่ก่อนนะจี้กองนี่
เดี๋ยววัดรอบนี่
เอาไปเลยนี่
ต้องรีบไปมันถอดแบตอยู่ตะกี้
เออกระแยงพอดอกเนี่ย
ผมว่าจะยิงก่อนนะ
ยิงเลยครับ
ไป มือเราอ่ะ
ร้านอยู่ก่อน
ไม่ได้
ร้าน